Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestion from Thailand, and unfortunately this is a very bad, very sad news from Thailand. I learned that south part of Thailand is having floods right now, very heavy rains right now, and look at this. This picture is looking very sad, very dangerous. I hope every people in the area are safe and they are okay. I hope the Thai government can help them in time, because look at that, this water level is looking very dangerous. The translation of the video is Hat Yai is submerged, heavy rain continues, water level is rising, villagers cry out for help. And we are gonna watch this video from 3PlusNews YouTube channel. Thank you my friends for this video, and let's start.
ข่าวแรกวันนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าน่าตกใจมากนะครับเรื่องราวของหาดใหญ่แล้วก็ยังมีจังหวัดอื่นๆทางภาคใต้ที่ถูก
Shocking. I remember Hat Yai, by the way. It is very close to the Malaysia border, right? There are lots of Malaysian tourists coming for Hat Yai. I remember that I watched a video from Hat Yai, but seeing again Hat Yai like this, it is very sad. I hope everything will be all right, my friends.
น้ำท่วมคุณผู้ชมครับเนี่ยนะฮะคือวันนี้นี่หลายหน่วยงานก็คือต้องร่วมมือร่วมใจกันในการช่วยเหลือนะครับเพราะว่าน้ำเองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่ามีคนติดตามข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์เราได้มีการนำเสนอไปนะครับว่าเขามีการประกาศเตือนด้วยนะว่าน้ำเนี่ยมันจะลดลงไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยมันจะกลับมาเพิ่มขึ้น
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จะหนักกว่าเดิมปรากฏเป็นไปตามนั้นแล้วคุณผู้ชมครับ
Oh.
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ก็จะมีภาพหลากหลายภาพที่เราได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพไฟเนี่ยทั้งเมืองเนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่เห็นเป็นแสงไฟจากโทรศัพท์หรือแสงไฟจากตึกบางตึกเล็กๆออกมาอยู่ในความมืดนะฮะแล้วมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายก็ยังมีติดอยู่ข้างในเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยกู้ภัย
Oh no.
ก็มี
I hope you are okay.
หลากหลายที่เข้าไปช่วยเหลือทหารแต่อันนี้เขาเข้านะแต่พอเข้าเสร็จปุ๊บติดออกไม่ได้เหมือนกัน
เข้าไม่ได้แล้ว
เข้าไม่ได้ออกไม่ได้เข้าไปออกไม่ได้ก็มี
ใช่
ไปค้างอยู่ในก็มี
ค่ะ
Look at the water level. This is a market, right? Look at this water level. It is human height level. This is very dangerous. I hope everything will be all right.
น้ำเนี่ยมันมาเร็วมากเพราะฝนมันตกอยู่ตลอดเป็นฝนค้าง
แล้วบางจุดก็คือน้ำไหลเชี่ยวน้ำไหลแรงคือคนที่ติดอยู่ข้างในอะค่ะก็คือบอกว่าถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือก็คือเข้าใจ บางจุดก็คือเรือก็เข้าไม่ได้เจ็ตสกีก็เข้าไม่ได้คือเชี่ยว
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คืออย่างเมื่อวานนี้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะทีมงาน ของเราครอบครัวเนี่ย
They are using boats, right?
หลบอยู่ชั้น 2เพราะว่าน้ำมาถึงชั้น1แต่ว่าเมื่อคืนนี้น้ำมาเยอะอย่างที่พี่หนุ่มบอกตอนนี้อยู่ชั้น3แล้วค่ะ
Wow.
ครับซึ่ง ผมตกใจมากผมตื่นมาตอนเช้าก็มีทีมงานส่งมาบอกพี่ในเพจของโหนกระแสมีคนส่งข้อมูลด้านหลังมาเนี่ย เป็นพันข้อความขอความช่วยเหลือโอ้โหผมใจหายเลยแบบ
ค่ะ
Ooh.
เนี่ยฮะ บางบ้านก็จะมีเด็กเล็ก
Yeah. The first floor is completely underwater, my friends. The first floor. <gasps> Look at this house. This is very dangerous. Oh, I hope every people are safe. I hope they are safe. This is very dangerous. This house is completely underwater.
บางบ้านมีผู้ป่วยติดเตียงมีคนเฒ่าคนแก่ เนี่ยฮะ
Oh.
คือเรียกว่าฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับที่หาดใหญ่เนี่ยก็ส่ง ผลให้ระดับน้ำท่วมหลายจุดนะครับแล้วที่สำคัญคือสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยเรียกว่าอยู่ในภาวะน้ำเนี่ยล้อมเมืองนะครับถนนสายหลักหลายสายเนี่ยถูกตัดขาดจากกันนะครับการสัญจรไปมาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นไปอย่างยากลำบากจริงๆ
Oh no. Wow. Ooh.
ระดับน้ำนี่สูง 2-3 ล่าสุดบางจุดเขาบอกว่า ประมาณ4 เมตรคุณผู้ชม
4 meters.
ขณะที่ระดับน้ำในคลองรอ 1นะครับแล้วก็คลองอุตภเปา
Oh no.
นะครับก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเต็มพื้นที่ สถานการณ์ในขณะนี้นะครับถือว่าหนักกว่าในปี 2543 ที่เขาเคยเจอมาครับ เรื่องนี้นะครับทางฝั่งของคุณรัฐศาสตร์ชิดชูครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้มีการสั่งอพยพประชาชนทั่วเมืองอย่างเร่งด่วนนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ประชาชนจำนวนมากยังคงติดค้างอยู่ตามบ้านเรือนหอพักแล้วก็อาคารสูงไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ครับเนื่องจากระดับน้ำนั้นสูงขึ้นอย่างเร็วแล้วก็กระแสน้ำนั้นแรงทำให้การเดินทางที่จะออกจากจุดเสี่ยงเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากทีเดียว
Yes.
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายมูลนิธินะครับได้มีการสนธิกำลังลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้มีการอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วน มีการระดมทั้งรถยกสูงเรือท้องแบนเจ็ตสกีอุปกรณ์กู้ภัยครบมือฝ่ากระแสน้ำเข้าไปลำเลียงผู้ประสบภัยออกมานะครับมีทั้งผู้สูงอายุเด็กเล็กสัตว์เลี้ยง คือพยายามที่จะเอาออกมาจากพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยครับแล้วก็นำไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว แต่มีกรณีบางกรณีที่ทางกู้ภัยเข้าไปไปติดอยู่เองข้างในก็มี
มี
นะฮะ รถที่เข้าไปเป็นรถสูง
Wow.
คิดว่าเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาคนออกมาปรากฏรถก็ออกไม่ได้ แม้กระทั่งพี่เปิ้ลนาคอนเอง
พี่เปิ้ลนาคอนก็เป็นผู้ประสบภัย
ก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วติด
เข้าไปช่วยแล้วติดก็ออกไม่ได้ก็ต้องร
จากประสบการณ์คุณเปิ้ลนาคอนเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าคุณเปิ้ลนาคอนเนี่ยมีประสบการณ์ในการลงพื้นที่แล้วขี่เจ็ตสกีเก่งแล้วไปช่วยเหลือคนเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ
อคนเข้าไปช่วย ค่ะ
หลายต่อหลายครั้งที่คุณเปิ้ลนาคอนเองเนี่ยลงพื้นที่แล้วไปช่วย เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาแกก็ ไปแต่ครั้งนี้แกติด
Oh no.
ค่ะแล้วก็ต้องรอคนเข้าไปช่วยจนแกออกมาได้
เนี่ยคุณผู้ชมครับ คือ เขาบอกมีชาวบ้านบางส่วนนะครับก็เรียกว่าเป็นห่วงบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินของตัวเองคือก็เลือกที่จะไม่อพยพออกมานะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้มีการปรับแผนด้วยการนำเอาเรือบรรทุกอาหารแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยลุยน้ำเข้าไปแจกจ่ายให้ถึงมือชาวบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเป็นไปได้อย่างยากลำบากจริงๆเมื่อคืนนี้อาสากู้ภัยเอกชนต้องถอนกำลังกันออกมานะครับเนื่องจากกระแสน้ำนั้นเชี่ยวนะฮะแรง เนี่ยนะฮะ ใต้น้ำนี่เขาบอกว่ามีแต่รถยนต์คุณผู้ชมคือน้ำมันสูงท่วมรถหมดนะฮะข้างใต้น้ำมีแต่รถยนต์เรือเนี่ยพอเข้าไปเสร็จปุ๊บท้องเรือเลยไปกระแทกกับรถที่อยู่ข้างล่างเขาบอกเรือพังไปหลายลำครับ
ค่ะ แล้วก็พอเรือเข้าไปอะค่ะสิ่งที่คนบนเรือได้ยินก็จะเป็นเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ
Shout for help.
อย่างคลิปนี้ช่วง 5 ทุ่มค่ะ
11 p.m.
สีฟ้า
ค่ะฝนก็ยังตกต่อเนื่อง ตอนนี้หลายคนที่อยู่บนอาคารสูงอะค่ะ ต้องการอาหารนะคะ
Tall buildings, yes.
เพราะรู้ว่าการอพยพออกไปคืออพยพออกไปลำบาก อยากได้อาหาร
Yeah, they can't go outside because they are stuck in the apartments in the tall buildings. Yes, they are safe right now, but they need to eat something. They need to help. They need to evacuation, but even evacuation is gonna take long. First, they need to eat something because they can't go out to market. I hope everything will be alright for you, my friends.
ที่หมู่บ้านพฤกษาวิวค่ะ
Yes, food.
ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
เป็นเวลา 6:02 ซอย
ตอนนี้กำลังจะจมน้ำ
5 นะคะ ยังรอรับความช่วยเหลืออยู่
สถานการณ์เช้าวันนี้ให้ดูภาพมุมสูงค่ะจะเห็นน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วก็หลายจุดก็เห็นแต่หลังคาบ้าน เจ้าของคลิปบอกว่าป่านนี้เราน่าจะเห็นฮอหน่วยงานราชการบินแจกอาหารได้แล้ว เลื่อนผ่านหน้าฟีดเห็นแต่กู้ภัยจิตอาสา และชาวบ้านช่วยเหลือกันเอง ยังมีอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพของผู้ประสบภัยที่ไต่สายไฟแรงสูงหนีออกจากบ้านที่น้ำท่วม
ไต่ไปเลยไต่ไป
Is this electric cables? They are climbing electric cables. This is very dangerous. This must be very dangerous. Oh my god. At least climb this house.
ไต่ไปที่สูง ถูกต้อง ไต่แล้ว ถูกต้อง คุณทำแบบนั้นถูกต้องไต่ไปเลยไต่ไป เออไต่ไปที่สูง ถูกต้อง
ไต่เพื่อจะหนีน้ำออกมาค่ะ
ไต่แล้ว ถูกต้องคุณทำแบบนั้นถูกต้อง
ในพื้นที่เศรษฐกิจบริเวณตลาดกิมหยงน้ำก็ยังท่วมสูงต้องใช้เรือเข้าพื้นที่ นอกจากน้ำท่วมแล้วยังมีสถานการณ์ซ้ำเติมเข้าไปอีก มีชาวบ้านถ่ายภาพคราบน้ำมันดิบอะค่ะ ไหลเข้ามาที่นิพัฒน์สงเคราะห์1ข้างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ยังมีอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่จะสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าตอนนี้หาดใหญ่วิปโยคจริงๆ จะเห็นมวลน้ำหลาก
Wow.
ล้นท่วมประตูชลประทานขนาดใหญ่ที่ 16 คือตอนนี้ระบบชลประทานไม่สามารถจะควบคุมการระบายน้ำได้แล้ว ขณะที่พื้นที่อื่นๆของสงขลาผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหนองจูดหมู่ 13 ที่บางกล่ำก็มีมวลน้ำหลากท่วมตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 24 นะคะจนถึงวันนี้น้ำสูงประมาณ1.50 เมตรถึง 2 เมตร บ้านเรือนประชาชนบริเวณสะพานข้ามคลองรอ1ไปจนถึงบ้านดินลาน
2 meters.
รถยนต์ต้องจอดทิ้งเอาไว้แบบนี้ชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเกิดน้ำท่วมหนักขนาดนี้มานานกว่า 30 ปีค่ะ
หนักจริงๆคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าหนักจริงๆอันเนี้ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไม่ใช่แค่หาดใหญ่ นะฮะไม่ใช่แค่สงขลา
ค่ะ
นะครับจริงๆยังมีอีกหลากหลายจังหวัดในภาคใต้นะครับ
Oh no.
เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังด้วยนะครับเพราะว่าบางจังหวัดเองเนี่ยก็มีการส่งข้อความเข้ามาหาทางเพจของโหนกระแสนะครับแล้วก็บอกว่าณตอนนี้ อยากให้แบ่งคนเข้าไปช่วยที่จังหวัดเขาด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะจังหวัดเขาก็หนักเหมือนกันตอนนี้ลำบากเหมือนกันโอ้โหก็เลย คือแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เขาหลักที่ข่าวหลักๆที่ออกมาก็จะเป็นที่สงขลา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
Songkhla.
โดยเฉพาะที่หาดใหญ่ที่พื้นที่เป็นแอ่งกระทะ
ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
This is very scary, my friends. This is very sad. The water level, it is insane. It's unbelievable. Some of the houses were completely underwater. This is very sad. I'm really very sad. I hope those people will be evacuated as soon as possible. They need food, they need shelter, they need to evacuate. And this is not only Hat Yai, right? The name of the city. The city is the center, but there are lots of cities in the south part. I'm so sorry. I hope everything will be all right as soon as possible. The rains are very dangerous, and I learned that it is still raining. Oof, this is so difficult. This is very dangerous. Thank you, 3PlusNews YouTube channel, for sharing this news with us. Thank you, my friends, for watching it together with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye-bye.